ค่อยๆช้าๆ คืนนี้เขาไม่ค่อยยืน อยู่กันนู่นเลย อยู่ใกล้ๆเฮีย้
เย
ไอ้เฮีย
ค่ะก็
กูว่าดีว่ะ
วันนี้ก็จุกๆกันเลยนะคะ ทั้งเพลงทั้งคน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ แล้วก็มาไฮทัชกับพวกเราด้วย แล้วก็บางคนก็มาตั้งแต่เช้าเลย มารอบางคนบอกมีมานอนด้วย อ๋อจริงเหรอ
ตั้งแคมป์เลยเหรอคะ
ไหมไม่รู้ แต่มีคนบอกหนูอย่างนี้จริง
ค่ะเป็นไปได้
ค่ะก็ อย่าลืมกลับบ้านไปพักผ่อนกันด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอพรุ่งนี้อีกวันเนาะพรุ่งนี้ setlist ก็จุกๆหนักกว่าวันนี้ถูกใช่
มีอะไรกูเปลี่ยนเลน
ใช่
แล้วก็อาจจะแบบมีอะไรไม่เหมือนเดิม
ใช่
ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย
ใช่ ถ้าอยากเห็นก็
มีหลายอย่างที่ไม่เหมือนเดิม
เออ
บอกเลยไม่มาพวกนี้คือพลาดมาก
ดูแล้วไม่ดูไม่
ถูกต้อ
จริง
ง พลาดสุด
ใช่ คนที่ไม่ได้มาพรุ่งนี้ก็คือร้องไห้แล้ว ค่ะก็ฝากพรุ่งนี้อีกวันด้วยนะคะ
ค่ะก็ขอฝาก photobook เล่มแรกของสิตาด้วยนะคะ ก็พรุ่งนี้มา pre-order ได้นะคะ ตรงจุด merchandise นะคะ ได้ตั้งแต่งานเปิดเลยตั้งแต่เริ่มงานจนถึงจบงานนะคะ แต่ว่าถ้ามาตอนช่วงที่ member อยู่กับสิตาก็จะมาแจกรูปด้วยค่ะ ใช่ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็สุดท้ายฝากงานของทานาบาตะของ CGM48 นะคะที่จะเกิดขึ้นวันที่ 6
เรียกไปแซว
7 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่เชียงใหม่ แล้วก็รอรายละเอียดจาก Official ของ CGM48 ด้วยนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีงานจับมือ
เงียบนอนเงียบ
29 30 ของ 47
มัน ไม่มีท่าเลยคือยืนดุกดิก
ที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ยืนดุกดิกดุกดิก
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ที่หน้าถ่ายวิดีโอ
โอเคถ่ายรูปกัน
โอเคถ่ายรูปก่อนก็เป็นเลยครับ
ถ่ายรูป
เร็ว
ตอนนี้
ถ่ายอะไรดีวะ ท่าอะไรดี
นี่เรายืนข้างหน้า
อยู่สามคน
อ๋อไม่ได้เหรอ
เป็น center
ทัวร์ลงกันนะ
ใครวะ
เฮ้ยเขายืน
ขอบคุณมากนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้โหใกล้เลยใกล้เลย
โอ้โหท่าดิ
ใกล้เลยเร็ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ๆแล้วเดินอย่างเร็วเลย
ตาครับตา
พี่ตาครับพี่ตาครับ
ไปไวเกิน
เที่ยวโคตรไว
ไปดิ โอ้นานๆหน้าโม
นะครับ
ฟ้าใสครับ
มาใส่
รออะไรอ่ะ
แจ็คไปเลย